มาแล้ว
โอ้ยครูปิ่มคือครูปิ่มก็มาดูไลฟ์เธอด้วยเหรอครูปิ่ม
เขาแบบแฟนคลับบอกว่าสวัสดีครูปิ่ม
นี่ไงเนี่ย
เนี่ย
หรืออันนี้ acc ปลอมใครปลอมเป็น acc ครูปิ่มหรือเปล่า ครู ชื่อ acc ครูปิ่มชื่อว่าอะไร
ครูปิ่ม นะจ๊ะ <laughs> อันนี้ปลอม
นี่ปลอมค่ะ
ปลอมค่ะที่เหลือจริงหมด เดี๋ยวเราชวนครูปิ่มเลย อะไรนะ
ชวนครูปิ่มดิเนี่ยครูปิ่ม BNK พุทธิชิไฮนินเนี่ย acc จริงปะเนี่ย
เธอลองชวนดิก็ถ้าก็ขึ้นมา
ชวนได้เหรอฉัน ไม่ใช่เจ้าของไลฟ์ไง
หรอฉันเป็นเจ้าของไลฟ์หรอ
อ้าวใช่สิ
เอ้ามันมีสองอันอันไหนอะนี่หรอ
อันไหนก็ได้เพราะว่ามันขึ้นเขียวทั้งสองอัน
อ่ะลอง เอออ่ะลองขึ้นมาเป็นใครก็ไม่รู้ก็ปลอม
ก็คือใครก็ไม่รู้ก็ช่วยกัน report นะคะช่วยกัน report นี่ report เลย
อุ้ย report เลย
report เลย
report แล้ว